ชาวเน็ตหมดศรัทธาหลังทิดสมปองประกาศกลางรายการแอบหลงรักบุ๋มปนัดดา ซึ่งทางด้านของทิดสมปองได้ออกมาเปิดใจในรายการคุยแซ่บโชว์และได้พูดถึงเรื่องราวความรักที่ทำเอาทางด้านของทิดสมปองโดนแฉแอบชอบบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีแถมเซอร์ไพรส์ด้วยการให้บุ๋มปนัดดาวิดีโอคอลเข้ามาในรายการที่ทำเอาเจ้าตัวถึงกับเขินหนักมากโดยทางด้านของบุ๋มปนัดดาได้เล่าว่ารู้จักกับทิดสมปองตั้งแต่เมื่อสมัย10 ปีที่แล้วขณะที่ยังเป็นพระอยู่แล้วไปออกรายการที่เราเป็นพิธีกรเลยได้มีโอกาสเจอกันและรู้จักกันซึ่งในช่วงนั้นเราก็ทำรายการที่ชุมแพเลยได้มีโอกาสไปพักที่บ้านของทิดสมปองด้วยจากนั้นทางด้านพิธีกรได้ถามบุ๋มปนัดดาว่ารู้ไหมว่าทิดสมปองแอบปลื้มบุ๋มปนัดดาได้กล่าวว่าไม่กล้าคิดหรอกเพราะขณะนั้นทิดสมปองก็ยังเป็นพระแต่เมื่อโดนถามว่าหากทิดสมปองจีบจะว่าอย่างไรบุ๋มปนัดดาตอบกลับว่าค่อยว่ากันอีกทีและทางด้านของพิธีกรเลยได้หันไปถามทิดสมปองว่าบุ๋มปนัดดาเป็นสเปคไหมทางด้านของทิดสมปองก็ได้ตอบว่าตรงสเปคทุกอย่างยิ่งเวลามีข่าวว่ามีแฟนก็แอบรู้สึกเจ็บอยู่เบาๆซึ่งหลังจากที่เทปนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ทำเอาหลายคนดูแล้วไม่เหมาะสมหรือเปล่าที่ทิดสมปองแอบชอบสีกาตั้งแต่อยู่ในผ้าเหลืองบางคอมเมนต์ก็บอกว่าหมดคำบรรยายคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าคิดแบบนี้ตั้งแต่ห่มผ้าเหลืองเลยเหรอคะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าหมดศรัทธาหลุดออกมาแต่ละอย่างคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าแอบรักขณะเป็นพระนี่นะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ากิเลสเต็มแน่นในหัวเรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาทันทีขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ